ห้องเรียนออนไลน์ by ครูอ๋อย
สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนค่ะ พบกับรายวิชาภาษาไทย by ครูอ๋อยนะคะ วันนี้เสนอเรื่องมาตรากอกาค่ะ มาตรากอกา คือคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระ ทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว และวรรณยุกต์ บางคำอาจมีตัวการัน แต่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่น มะลิ สละ เปาะเปี๊ยะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำกันนะคะ อาญา ประชา เคหา ยัวเยีย อาลา ภาระ ตะกร้อ พาหะ มะแม ยี่โถ หัวปี วิเคราะห์ เจดี หัวกะทิ วิริยะ ประเพณี กะโปโล ตุมาลี สดุดี ราชินี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจบ้างหรือยังคะ ถ้ายังไม่เข้าใจทบทวนหลายๆรอบได้เลยนะคะ ติดตาม อี พี ต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะคะ วันนี้คุณครูอ๋อยลาไปก่อน บ๊ายบาย